สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน0.10 เอ้ย 0.13.1 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วเนาะ แต่ผมมี mod หนึ่งจะมาแจกแล้วก็รีวิวด้วยนะ ก็เป็น mod เฟอร์นิเจอร์ที่แบบคล้ายๆในคอมก็ครับ ก็จะมีเป็นพวกทีวีอย่างเงี้ย เปิดปิดได้นะ ที่จริงหน้าจอมันจะขยับด้วยแต่ตอนนี้มันไม่ขยับนะ ไม่รู้เพราะอะไร เนี่ย คอมก็เหมือนกันนะ มันเคย bug ที่ว่าเหยียบแล้วมันจะไอ้ตรงเนี้ย เหยียบแล้วมันจะไป Nether นะ แต่ตอนนี้เขาแก้มาแล้วมั้ง นี่เป็นโซฟานะ ผมชอบตรงที่ว่ามันนั่งได้เนี่ยนะ เก้าอี้ก็นั่งได้นะ ส่วนนี้เป็น PlayStation ผมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้ โต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะ3แบบนะครับ แต่ที่ผมชอบก็คือโต๊ะไม้ เพราะว่าเป็นโต๊ะเดียวที่วางของไว้ข้างบนได้ โต๊ะอื่นมาวางอะไรไม่ได้เลยนะ ไว้โต๊ะแต่งอย่างเดียว ส่วนนี้นะครับตู้เสื้อผ้านะครับ ผมมักจะเจอปัญหาที่ว่าคนบางคนนะครับ เล่น mod นี้แล้วเขาทำลายตู้เสื้อผ้าไม่ได้นะ การทำลายนะครับ ก็แค่คนเนี่ยชี้ลงไปที่มุมซ้ายล่างนะครับ นี่ฮะ แล้วมันก็จะทำลายได้นะครับ คนอื่นมันจะทำลายไม่ได้ เนี่ย มันจะทะลุไปทำลายบล็อกข้างหลังนะครับ โอเค วันนี้ก็แบบว่าอาจจะพูดเบาหน่อยนะ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ โอเค มาชุดต่อไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นกระจก นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือกับกระจกนะครับ มันเหมือนจะ support มั้ง support ให้อยู่คู่กันนะ เดี๋ยวจะไม่คู่กันก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตู้แบบเก็บของนะ อันนี้เป็นลิ้นชัก นี่น่าจะเป็นไอ้นี่ปะเตาแก๊ส อันนี้เตาปิ้งกับฝักบัว เฮ้ย มันเหมือนทิ้งแก๊สลงดินเลยเนาะ มาต่อ ซึ่ง mod นี่นะฮะ มันเป็น mod ที่แบบว่า มีของเยอะมากเลยนะ จริง โอเค ที่เหลือก็เป็นอันนี้ อันนั้นก็จะเป็นกระดาษเช็ดก้นนะ อันนี้เป็นตู้เย็นนะ อันนี้ก็เป็นอะไรวะ ส้วมเนาะ แล้วว่าเรานั่งนะครับ นี่ เสียงนี่มันตดโคตรรัว นี่นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านหมานะครับ เอาไว้ตกแต่งอย่างเดียวนะครับ มันหมาเข้าไปไม่ได้นะครับ โอเคครับ มาสำหรับวิธีการลง mod นี้นะครับ mod นี้ให้คุณเข้ามาในนี้นะครับ บางคนไอ add-on เนี้ย อันเนี้ย อาจจะเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าเกิดโหลดไปแล้วนะครับพวกเราจะต้องวางสองอันนี้นะครับ ลงใน add-on นะครับ แล้ว กดย้อนหลัง แล้วมันก็จะ ขึ้นตรงนี้นะครับไอ้ สีน้ำเงินเนี่ย ถ้าเกิดไม่ขึ้นคือมดมันไม่เข้านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ เซิร์ฟที่ผมสร้างขึ้นเองนะ มา โอเคเดี๋ยวบอกลากันเลยนี่ไงทีวีขยับได้เห็นไหม เนี่ยขยับอย่างเงี้ย นะฮะ เดี๋ยวไปหา คอม ที่จริง จะมีแอนิเมชันแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เอ้ยคอมขยับด้วย แต่ไม่รู้ว่าไอ้ Robert Official ที่ผมบอกกับว่า คน BB Gamer กับผมจะมาทำเนี่ย แบบว่า จะได้ทำเมื่อไหร่นะ แต่ อันนี้จะมี แอนิเมชันอันใหม่มาก่อนนะ เป็นแอนิเมชัน จอมขวานนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยแหละ เพราะมันมีเฟอร์นิเจอร์ โอเค โอ้ลืมเปลี่ยน skin เอาล่ะครับก็เดี๋ยวผมขอพาไปดูก่อน มีบ้านมีห้องเมียน้อยด้วย แต่ช่างมันเถอะ อยู่บนหลังคา มันโดขึ้นมา โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็กดไลค์นะครับ คนที่ชอบมากๆก็กดแชร์ ถ้าเกิดอยากให้เพื่อนดูนะครับ คนที่ถึงกับว่ารักเลยก็กด sub ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในคลิปต่อไปนี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่ น่าจะวันพรุ่งนี้แหละ Goodbye.